สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องมาเบิงงัวทอง เอาใส่ใหญ่ครับพี่น้องมือนี้ครับประกันทองสามโตครับพี่น้อง ทองหกเดือนกว่าสองโตทองใกล้คลอดอีกหนึ่งโต นะครับงามทั้งสามโตครับพิกัดอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้อง ประกันทองสามใส่ใหญ่นาเลี้ยงทั้งสามโตเบิ่งแต่ละโตน้ำกันครับเริ่มจากแม่นี่นะครับ เป็นงวดทองครับพี่น้องทอง หกเดือนกว่าถ่ายสูงร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบเจ็ดงวดใหญ่ หนังหนาแดงสดนะครับอ้วน แม่นี่ครับหลายๆท่านอาจจะข้ออื่นอาจจะเปิดสี่หมื่นกว่าแต่มือนี่พี่จ่าเปิดให้ เอาสามหมื่นสองพันพี่น้อง สามหมื่น สองพัน ราคาห้อง ส่งฟรีให้ ร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้องครับ แดง โตใหญ่แล้วก็อ้วน นิสัยเชื่องพร้อมนะครับตัวผุนสาวทองแหลกนะใหญ่ขึ้นกัน นะครับท้ายสูงร้อยสี่สิบหกไปห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเคยมีลูกละหนึ่งโต นะครับตัวที่สองในท้องครับนี่คลิปหูดำนะครับจมูกดำมอฉีกบอแวงครับหนังหนาแห้งนะครับเล็บดีข้อเท้าดีครับเล็บงาม นุ่มสีเต่าครับ สามหมื่นสองพัน นะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้อง สูงร้อยสี่สิบหกไปห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับแดง นะครับเครื่องโบด บ่มีตำหนิเอียงครับพี่น้องค่าโทรค่าถอนประกันให้สิบห้าหมื่นครับทองอันตราซาวเรียบร้อยครับ ทองอันตราซาวเรียบร้อยครับพี่น้องตัวบนกับสาวทองแหลกจังเบิ่งกัน นะครับอ้วนนะครับอ้วน อ้วนแห้งพี่น้องเบื้องหลังเพิ่น อ้วนแห้ง นะครับเครื่องดำ พ่วงหางเลิกดีครับสีดำนุ่มสีเต่าครับ ประกันท้องพี่น้องเมืองไทยเพิ่นโอ้ยอ้วนเด้อพี่น้องเน้นย้ำว่าอ้วนแห้งแล้วนี่ใช้เชืองนะครับนี่หลังเพิ่น ครับเครื่อง สดแห้งแม่นี่ สดแห้งนะครับสดแห้ง นี่ครับควันจับดีจับจมูกนังทับนะครับ สามหมื่นสองพัน นะครับต่อรองได้ นะครับเขาบวยแตงครับจมูกดำมสิกแวงคลิปหูดำ พี่น้องเมืองหนังเพิ่นเอาเหลี่ยมยุบยุบปูป้อมอ้วนเพิ่น นะครับเพิ่นบ่หลังเพิ่น เป็นตัวแรกครับ อ่านะครับนุ่มกะซีเต่า นะครับลูกสองในท้องนะครับสมบรามันสมโตมานะครับสมบรามันสมโตมา นิสัยดีดีดอกพี่น้องสามหมื่นสองพันนะครับ ส่งฟรีกะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโล นะครับผู้ใดเสียเอาไปเลี้ยงนะครับเอาน้องไปเลี้ยงเป็นตัวแรกปลาดุกไปบินไปดุกไป บินไปบินไปแล้วว่าหนาบ่ว่าหนาทำไม ทั้งหนาทั้งแดงพี่น้อง นะครับสามสิบสอง นะครับสามสอง ทอง หกเดือนกว่าตัวทองโดยหมอคมนะครับ เป็นตัวแรกสูงร้อยสี่สิบหกไปห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเครื่องดำนะครับหางเลือกดีนะครับหางดำนุ่มสีเต่า ชัดปะเจอง้อหูเข้าไป <laughs> ตันเป็นตัน หูเป็นหู นะครับสนใจกระโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะเล็บงามก็เท่างาม สูงร้อย สี่สิบหก นะครับเป็นตัวแรก ต้องหกเดือนกว่า เป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องครับต่อไปนะครับกลับไปเบิ้งสาวทองแรกบัดนี้นะครับ โอ้ยตันเป็นตันพี่น้องเอ้ย ไปจูงครับ จูงเลยก็ได้น้องตักจูงให้ผมก็ได้ จูงให้เบิ้งนะครับจูงไปหมดละ ได้ตักจูงให้เบิ้งครับ ไปเลยย่างไปเลย ครับต่อไปเบิ้งตัวที่สองเลยครับ งวดทองแม่ที่สองครับใหญ่ขึ้นกันครับพี่น้อง เป็นสาวทองแรกครับท้ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้อง ทองหกเดือนกว่าครับ ปากกันทอง เปิดไว้ครับสองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง ส่งฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลขึ้นกันนะครับ ท้ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นสาวทองแรกครับพี่น้องทองหกเดือนกว่าประกันท้องนะครับค่าโทค่าถอนประกันให้ นี่ครับเป็นบรามันลูกผสม นาโนกโหนกพี่น้องโหนกงามนะครับ กินยาดีนิสัยดีดีดีแบบแห้งๆ นะครับนิสัยดีแห้ง เครื่องดำนะครับเล็บดีก็เท่าดีค่าโทค่าถอนประกันให้สิบห้ามือสูงร้อยสี่สิบเจ็ด ตัวแรกสูงร้อยสี่สิบหกนะครับอ่ะจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงคลิปหูดำเขาสั่นๆครับพี่น้องเป็นสาวทองแรก นะครับบอส้นมายังครับนิสัยดีดีทุกโตมือนี่ นี่ครับใบหูบ่ฉีกครับจมูกบ่ฉีกครับเขาบ่อยแตง อ้วน นะครับ เลี้ยงง่ายครับเล็บดีก็เท่าดี ทกถอนประกันให้สิบห้ามือนะครับสมปรามันว่ากันนะครับสมโต อ่ะควันกระจับดีจับจมูกนังทับนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน คันสูงร้อยสี่สิบเจ็ดปานนี่มันต้องไปลักสามครับไปหลายขอก มือนี่ผมแบ่งปันอีหลีครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ด สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับเครื่องโบด นะครับพ่วงหางดำนุ่มสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งครับ มีให้ลูกได้ปกติดอกพี่น้องให้นมลูกได้ปกตินะครับ เพื่อจะไปหาอันบ่ ไปหาเอื่อย อ่ะบ่เป็นหยัง ไปอยู่น้ำกันมาน้ำกัน นะครับนี่ สองหมื่นเจ็ดพันนะครับต่อรองได้ นะครับสดสดสูงร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับควันจับจุ่มองนังทับนะครับนุ่มสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งนะครับสาวทองแหลกท้องหกเดือนกว่านุ่มบวมแหละครับพี่น้อง เอาสนใจโทรมาเลยครับค่าโทรค่าถอนประกันไห้ทองประกันไห้ เป็นตัวที่สอง สาวท้องแรก นี่ครับหน้าตาน้องเพิ่น นะครับบอส้นบอยั่งพี่น้องหู้นะครับหู้ นะครับ ตัวแรกผมอยู่ด้านหลังส่วนแดงส่วนส่วนหนา นะครับส่วนทองหกเดือนกว่าคือกัน อ่ะถึกใจโทรมานะครับพิกัดบ้านสร้างกวานิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญอย่าไปดมหนองเลยลูก นะครับอ่ะนมสีเต่ามีติงฝั่งขวาติงหนึ่งนะครับเน้นย้ำ อ่ะไปไปปองไหมผมเนี่ยได้ละ นะครับอ่ะยางไปปองให้ผมยางมาโชว์นะ เอออ่ะครับยางเข้ามาเออ ยางให้เบิ้ง นี่ครับยางในปกตินะครับนุ่มนุ่มบวมมาได้พี่น้อง หกถึงเจ็ดเดือนพอละเอาหกเดือนกว่านะครับ ออกก่อนบ่ว่ากันที่หลองงัวจับได้บายได้คือเก่าคือเดิม นี่ครับหูคืออย่างนะยิ้มงามลูกยิ้มงาม นี่ครับสาวทองแดง ตัวบักใหญ่หนึ่งอนาคตร้อยห้าสิบหาพายุครับงัวตัวนี้ อ่ะนี่ครับ สนใจกระโทรมาเลยบรรยากาศเศร้าๆอ่ะยิ้มงามลูกสิจบแล้ว สาวท้องแรก สามไอ้สองเจ็ดพอเป็นสามอ่ะเครื่องโบดนะครับเครื่องดำเด้อ นุ่มบวมมาแล้วครับพี่น้องประกันทองให้ เอา เป็นตัวที่ สอง นะครับตัวที่สอง อ่ะต่อไปนะครับกลับไปเบิง อ่ะมาแก่ย่างให้จักหน่อยครับ ตัก เอาตักขึ้นมาแก่ให้ นะครับ เดี๋ยวให้ย่างเบิงจักหน่อยนะครับเบิงทางย่างจักหน่อยย่างผ่านกล่องก็ได้ อ่ะลูกปะย่างไปอ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้อ่ะครับเอานะครับเบิงทางย่างย่างปกติเราลองสาวทองแหลก ต่อไปครับไปเบิงตัวที่สามเลยครับ งัวทองแม่ที่สามนะครับเป็นงัวทองแปดเดือน ท้ายสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับพี่น้องใหญ่นะครับเด้อ ทองอะไรก็อ้วนพร้อมเอาเบิ่งให้ท้าย นะครับใกล้คลอดแล้วนี่ใส่เชื่องเชื่องนั่น น้องต้นกล้าเพิ่นมาเกาให้กัน นี่ทองโยดออกละ ประกันทองครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเปิดราคาไว้สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปด นะครับต่อรองได้ครับส่งฟรีร้อย ห้าสิบกิโลอุ้ยลูกลูก ลูกทิพย์สิออกแล้วพี่น้องนี่นี่นี่เห็นบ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 ่ เป็นคืนเห็นบ่เห็นบ่ ลูกทิพย์ลูกทิพย์ นะครับอ่ะนุ่มสีเต่านุ่มงามเป็นว่าลูกสองเลยพี่น้องเด้อมึงลูกนี่ครับนุ่มๆเพิ่นลูกสองในท้องเด้อ นี่ครับมันง้อโชว์เขาซื้อ นะครับสูงร้อยสี่สิบเจ็ด เปิดให้พี่น้องเอาไปดุนเปิดโดยสองหมื่นแปดพี่น้องส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบกิโลครับขาถกกระท้อนประกันให้สิบห้ามือนะครับอ่างลึกดีท้องใกล้คลอด เล็บดีก็เท่าดีครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงคลิปหูดำเป็นคนลูกสองในท้องครับเจ้าของเขาว่า เบิ่งจากเขามันเหมือนจะลูกสามในท้องแต่ว่าผมเบิ่งจากนุ่มนุ่มงามแห้ง เหมือนเขาว่านั่นแหละลูกสองในท้อง นะครับสมโตมาให้กันนะครับเครื่องโบด นะครับเครื่องโบดอ่านี่ครับพวกหาง เบิ่งใกล้ๆนี่บู๊ยทองนะพี่น้องพูดนะ หูหูดอก นะครับหูหู สูงร้อยสี่สิบเจ็ด บ่แมนงัวหน่อยพี่น้องมาเบิ่งเอานะครับเอาไปดุนเอา ฟังนี่บ่มีแต่มีนะครับงัว สิออกกันละ อีกเดือนกว่าๆก็คลอดนะครับเอาขาทุกกระท้อนประกันให้ อ่ะยืมงามลูกยืมงามพนฟิน เดี๋ยวปินเดี๋ยวผมดันให้ฟังนะครับลูกไป ไปเร็วแล้วหาไปเออดันไป ให้เบิ่งทาหนึ่งไปหาน้องกล้าถอยแป๊บนึงครับให้ให้น้องเขาหันมาทางซ้ายหน่อยเออนะครับเบิ่งพุงซ้ายเพิ่น สูงร้อยสี่สิบเจ็ดทองแปดเดือนสองเจ็ดเอ้ยสองแปด สองหมื่นแปดพันนะครับห้อง สองหมื่นแปดพันนะครับ ส่วนตัวที่สองมันสองเจ็ด นี่คลิปหูดำจมูกดำบสิกวันนี้ไซส์ดีดีอ่างลึกขวัญจับจมูกนะครับเล็บง่ามหัวเท้างามนุ่มสีเต่าบ่มีติ่งครับประกันท้อง นะครับแปดเดือน สูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับขาทุกขาถอนประกันในทุกโตซิบหามือ นะครับเบียงไปเบียงไปเบียงมาแล้วเราแผนกเก่าเอาบ่เป็นยังครับ นี่พี่น้องเอ้ย เอาซื้อไปกับอีกบ่โดนกะได้กินนอกนะครับ หูหูพี่น้องหูแห้ง นุ่มกับงามอ่ะพี่จองเบิ้งนุ่ม นี่ครับนุ่มงามเห็นปะงอนลูกสองในท้อง มาวิละ <laughs> เพิ่นเนียมเพิ่นเนียมผมให้จ้าให้เกาให้นะเกาให้ให้เกาให้ เกาให้ นี่ครับ มาเก็บยังเก็บบอกให้เพิ่นเอาบ่ไล่ดอก จะไปสีดได้พี่น้องงัวที่ออกลูก อ่ะควันจันทร์อ๋อมาเขามาจับบ่ อย่ามาจับน้อง <laughs> บางคนกับงัวเตี้ย โอ้คืออย่างสองหมื่นแปดพี่น้องหู้ทุกตัวปุ่นอีกตัวหนึ่งพุ่นเอาไปจับแล้วตักฟินไปปุ่น <laughs> นอนเนี่ยส่วนตัวแหลก หูหูนั่นก็ได้ นะครับหูแห้งตัว หูทุกตัวอีกตัวนึงเขาไปกินยาแล้ว ตัวนึงก็อีกตัวที่สองกันบ่แม่นลูกเพิ่นให้ดูดนุ่มเนี่ย <laughs> น้องดูด อ่ะนะครับสนใจตัวใดโทรมานะครับพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับทองใหญ่ๆทั้งสามตัวนะครับพี่น้องมือนี้ผมแบ่งปันอีหลีนะครับราคาผมว่า มันน่าซื้อทุกตัวแหละครับน่าซื้อทุกตัวครับบ่ได้บ่เน้นไว้ส่งไก่นะพี่น้องเนาะไกลๆกับกราบขออภัย นะครับเอาประกันทองทั้งสามตัวคลิปนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตไปลงคลิปก่อนเดี๋ยว กะ ไอ้มาเกี่ยวหญ้าให้เพิ่นกินนะครับหญ้าเพิ่นได้กินบันไดดอกอ่ะคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับหูบ่กะโอ้ยดุนลูกวะ ก่อไฟถาวะ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ